สนับสนุนข่าวโดย
ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านการเงินใช้ลิสซิ่งเงินด่วนสะดวกใช้ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดตรวจการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงของการฝึกร่วมกองทัพไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สนามฝึกเขาแท่นช้างอำเภอหล่มสักพลเอกวรพงษ์สว่างเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมคณะเดินทางไปยังท่าอากาศยานเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักเพื่อเป็นประธานตรวจเยี่ยมการฝึกการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงของการฝึกร่วมกองทัพไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีพลตรีบรรเจิดช้างปูนทองรองแม่ทัพภาคที่สามนายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พลตำรวจตรีอภิชาติสิริสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ให้การต้อนรับจากนั้นคณะเดินทางไปยังเนินคนดูสนามฝึกเขาแท่นช้างตำบลปากช่องอำเภอหล่มสักรับฟังการบรรยายสรุปชมการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงโดยมีกำลังทางบกของกองพลทหารม้าที่หนึ่งร่วมซ้อมรบประกอบด้วยกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารม้าที่สิบแปดหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารม้าที่ยี่สิบหกกองพันทหารปืนใหญ่ที่สามสิบกองร้อยทหารม้าลาดตระเวนกองพันทหารม้าที่ยี่สิบหกกองพันทหารม้าที่เจ็ดหมวดทหารช่างสนามกองพันทหารช่างที่แปดและกองกำลังทางอากาศประกอบด้วยเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก จำนวนสี่ลำและเครื่องบินขับไล่กริปเพนจำนวนสองลำพร้อมทั้งให้โอวาทกำลังพลกรมทหารม้าเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สามการฝึกครั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมรบของกองทัพไทยในการป้องกันประเทศด้านตะวันตกโดยใช้แผนนเรศวรและแผนป้องกันภัยทางอากาศเป็นแนวทางในการจัดทำแผนยุทธการในการฝึกตลอดจนให้เหล่าทัพได้ทำการทดสอบแผนรองรับการควบคุมการอำนวยการยุทธระดับเหล่าทัพให้สอดคล้องกับกองบัญชาการกองทัพไทยเพื่อทดสอบการใช้กำลังของแต่ละเหล่าทัพให้สอดคล้องกับแผนป้องกันประเทศด้านตะวันตกและแผนป้องกันภัยทางอากาศที่กำหนดไว้รวมทั้งเน้นการประสานการปฏิบัติระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทยกับเหล่าทัพและส่วนราชการอื่นๆ